การสื่อสารคือทักษะสำคัญที่สุดในชีวิต คุณอาจจะเก่งแค่ไหนก็ได้ มีความรู้เยอะแค่ไหนก็ได้ แต่ถ้าพูดแล้วไม่มีใครฟัง ไม่มีใครเคารพ ทุกอย่างก็แทบไม่มีค่าอะไรเลย ในทางกลับกัน บางคนไม่ได้เก่งที่สุด แต่พูดแล้วคนอยากฟัง พูดแล้วทำให้คนรู้สึกเห็นคุณค่า พูดแล้วคนยอมทำตามโดยไม่รู้สึกถูกสั่ง อะไรคือความลับของการพูดแบบนั้น อะไรที่ทำให้คำพูดของคนบางคนทรงพลัง วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ 5 วิธีพูดให้คนเชื่อฟังและเคารพ ที่คุณสามารถเริ่มฝึกได้จากวันนี้ ข้อที่ 1 พูดอย่างมั่นคง ไม่ใช่พูดเสียงดัง คนจำนวนมากคิดว่า ถ้าอยากให้คนฟังต้องพูดเสียงดัง พูดเร็ว หรือข่มอีกฝ่าย แต่ความจริงแล้ว สิ่งที่ทำให้คนฟังคือความมั่นคง ไม่ใช่เสียงดัง การพูดอย่างมั่นคง คือการพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นพอดี ไม่ลังเล เนื้อหาชัดเจน ไม่วกไปวนมา มีความมั่นใจในสิ่งที่พูด แต่ไม่ก้าวร้าว ลองนึกภาพคนที่คุณเคารพ เขาไม่จำเป็นต้องตะโกน แต่เขาก็มีพลังบางอย่างในคำพูด นั่นแหละ คือพลังของการพูดอย่างมั่นคง เพราะน้ำเสียงที่หนักแน่น มาจากความคิดที่มั่นคง ยิ่งคุณคิดชัดคำพูดคุณจะยิ่งมีพลัง ข้อที่ 2 พูดในมุมของคนฟัง ไม่ใช่แค่ในมุมของตัวเอง มนุษย์มีแนวโน้มฟังในสิ่งที่ตัวเองสนใจ ถ้าคุณพูดแต่ในมุมของตัวเอง คนอื่นจะไม่ฟัง แต่ถ้าคุณสามารถพูดในมุมที่คนฟัง รู้สึกว่าเกี่ยวข้องกับเขา เขาจะเปิดใจทันที เช่น แทนที่จะพูดว่า คุณควรฟังฉันเพราะฉันมีประสบการณ์ ลองพูดว่า สิ่งนี้อาจช่วยให้คุณทำงานได้สบายขึ้นนะ แทนที่จะพูดว่า ฉันเหนื่อยนะ ต้องให้ช่วยบ้างสิ ลองพูดว่า ถ้าเราช่วยกัน เดี๋ยวมันจะเสร็จไวขึ้น แล้วเราจะได้พักด้วยกัน การพูดให้น่าฟังไม่ใช่การพูดเพราะ แต่คือการทำให้คนฟังรู้สึกว่าเราเข้าใจเขา และเมื่อคนรู้สึกว่าเราคิดถึงเขา เขาจะยอมฟังเราด้วยความเคารพ ข้อที่ 3 พูดด้วยความเคารพ ไม่ใช่การตำหนิ คนเรามีสัญชาตญาณต่อต้านทันทีที่รู้สึกว่ากำลังโดนสั่งหรือโดนตำหนิ แต่ถ้าคุณพูดด้วยน้ำเสียงของความเคารพ พูดเหมือนมนุษย์คุยกับมนุษย์ ไม่ใช่นายสั่งลูกน้อง เขาจะเปิดใจ ให้ลองเริ่มประโยคด้วยคำว่า เราลองดูทางนี้ไหม แทนที่จะพูดว่าทำไมไม่ทำแบบนี้ตั้งแต่แรก ลองใช้คำว่า ฉันเข้าใจนะว่ามันยาก แต่ฉันเชื่อว่าคุณทำได้ แทนคำว่า แค่นี้ยังทำไม่ได้อีกเหรอ ยิ่งคุณยกเกียรติให้คนอื่นในขณะพูดคำพูดคุณจะยิ่งมีอำนาจ เพราะความเคารพที่คุณให้คนอื่นจะย้อนกลับมาที่ตัวคุณเองเสมอ พูดด้วยความรู้สึกไม่ใช่แค่ข้อเท็จจริง คนเราจำข้อเท็จจริงได้ไม่มาก แต่เราจำความรู้สึกที่ได้รับจากคำพูดได้แม่นยำ ถ้าคุณอยากให้คนเชื่อฟังคุณ ไม่ใช่แค่จำสิ่งที่คุณพูด คุณต้องใส่ความรู้สึกเข้าไปในคำพูด ถ้าคุณพูดเรื่องความฝัน พูดด้วยแววตาที่เปล่งประกาย ถ้าคุณพูดเรื่องที่คุณเชื่อ พูดด้วยน้ำเสียงที่มีพลัง ถ้าคุณพูดคำว่าขอบคุณด้วยความจริงใจ มันจะกระทบใจคนฟังแบบที่คุณคาดไม่ถึง คำพูดมีพลัง เพราะคนพูดรู้สึกจริงกับสิ่งที่พูด ไม่มีอะไรทรงพลังไปกว่าความจริงใจที่สัมผัสได้ พูดให้น้อย แต่พูดให้ตรง คนพูดเก่งจริงไม่ได้พูดเยอะ แต่เขาพูดในสิ่งที่ใช่ในจังหวะที่เหมาะสม บางครั้งคำพูดสั้นๆ แต่ชัดกลับมีพลังมากกว่าคำพูดยืดยาว ถ้าคุณอยากให้คนเคารพคำพูดของคุณ ฝึกพูดให้น้อยลง แต่ให้แต่ละคำมีน้ำหนัก คัดกรองก่อนพูด ไม่ใช่พูดเพราะอยากพูด แต่พูดเพราะคุณรู้ว่าคำนี้จะสร้างคุณค่าบางอย่าง และเมื่อคุณพูดน้อยลง คนจะตั้งใจฟังมากขึ้น เพราะเขารู้ว่าทุกคำที่คุณพูดนั้นมีความหมาย สรุปอีกครั้ง 5 วิธีพูดให้คนเชื่อฟังและเคารพ คือ 1. พูดอย่างมั่นคง ไม่ใช่เสียงดัง 2. พูดในมุมของคนฟังไม่ใช่ตัวเอง 3. พูดด้วยความเคารพไม่ใช่การตำหนิ 4. พูดด้วยความรู้สึกไม่ใช่แค่ข้อเท็จจริง 5. พูดให้น้อยแต่พูดให้ตรง ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เทคนิควาทศิลป์ แต่คือการฝึกใจและการฝึกสติในทุกคำพูด การพูดคือภาพสะท้อนของความคิด และความคิดสะท้อนตัวตนของคุณ จงใช้คำพูดสร้างคุณค่า ไม่ใช่แค่ให้ได้คำตอบ เมื่อคุณพูดแบบมีคุณภาพคำพูดของคุณจะเป็นมากกว่าการสื่อสาร แต่มันจะเป็นพลังที่เปลี่ยนความสัมพันธ์ เปลี่ยนบรรยากาศในบ้าน เปลี่ยนวิธีทำงานร่วมกับคนอื่น และที่สำคัญ เปลี่ยนตัวคุณเองให้เป็นคนที่ใครๆ ก็อยากฟัง เพราะสุดท้ายแล้ว คนฟังคุณไม่ใช่เพราะคุณพูดเก่ง แต่เพราะเขารู้สึกว่า เขามีคุณค่ามากขึ้นเมื่อได้ฟังคุณพูด
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอาชีพอะไร ใช้ชีวิตแบบไหน ทักษะหนึ่งที่ส่งผลต่อความสำเร็จและความสัมพันธ์ในชีวิตอย่างมากคือ ทักษะในการชนะใจคนอย่างฉลาดและมีศิลปะ ไม่ใช่การเอาชนะคนอื่นด้วยอารมณ์ แต่คือการทำให้คนอยากฟัง อยากร่วมมือ และยอมรับเราอย่างเต็มใจ วันนี้เราจะมาลงลึก 12 หลักจิตวิทยา ที่จะทำให้คนเชื่อฟังคุณได้ โดยไม่ต้องใช้พลัง และทำให้คุณชนะใจคนอื่นได้ โดยไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่นเลย 1. อย่าเพิ่งพูด ให้ฟังก่อน มนุษย์ทุกคนต้องการความสำคัญ การฟังคือของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณจะให้ใครสักคน คนที่รู้จักฟังจะเข้าใจคนอื่นได้ลึกกว่า และมีอิทธิพลโดยไม่ต้องพูดมาก ก่อนจะพูดเพื่อชนะใจใคร อย่าเพิ่งพูด จงฟังให้เข้าใจก่อน ว่าเขาคิดอะไร รู้สึกยังไง เมื่อคนรู้สึกว่าเขาถูกรับฟัง เขาจะเปิดใจ และเมื่อเขาเปิดใจ เขาจะเชื่อคุณง่ายขึ้น 2. ถ้าอยากให้คนเห็นด้วย อย่าขัดทันที เมื่อคุณขัดใครสักคนทันที สมองเขาจะปิดรับโดยอัตโนมัติ แม้สิ่งที่คุณพูดจะถูก แต่เขาจะต่อต้าน เพราะรู้สึกว่าคุณไม่อยู่ฝั่งเดียวกัน ให้เปลี่ยนเป็นการพยักหน้าเล็กๆ หรือเริ่มต้นด้วย ผมเข้าใจว่า หรือน่าสนใจนะครับที่คุณมองแบบนี้ ก่อนจะชวนเขาคิดอีกมุมอย่างนุ่มนวล นี่คือวิธีใช้จิตวิทยาแบบไม่ต่อต้าน แต่ชวนคิด คุณไม่ได้เปลี่ยนความคิดเขาโดยตรง แต่คุณทำให้เขายอมเปิดใจ แล้วค่อยๆ เห็นสิ่งที่คุณต้องการให้เห็น 3. ใช้คำถามมากกว่าคำสั่ง คนไม่ชอบถูกสั่ง แต่คนชอบรู้สึกว่าตัวเองเลือก การตั้งคำถามเปิด ช่วยให้คนรู้สึกว่าเขาเลือกเอง เช่น จากคำว่า คุณต้องทำแบบนี้ เปลี่ยนเป็น คุณคิดว่าแบบไหนจะ work ที่สุดครับ คำถามที่ดีไม่ใช่แค่เพื่อหาคำตอบ แต่คือเครื่องมือในการทำให้คนคิด และคล้อยตามโดยไม่รู้ตัว 4. ใช้ภาษากายที่มั่นใจ แต่ไม่ข่มคน สายตาที่มั่นคง น้ำเสียงเรียบนิ่ง น้ำหนักคำพูดที่ชัดเจน คือภาษากายที่ส่งสัญญาณว่า คุณรู้ว่าคุณกำลังพูดอะไร และคนส่วนมากจะฟังคนที่ดูรู้ว่ากำลังพูดอะไร แต่ต้องระวังอย่าทำให้กลายเป็นข่มขู่เพราะเมื่อใดที่อีกฝ่ายรู้สึกว่าเรากำลังเหนือกว่า เขาจะต่อต้านทันที 5. รู้จักหยุดพูดให้เป็น เวลาคนพูดเยอะไป ความหนักแน่นของคำพูดจะลดลง แต่คนที่รู้จักหยุดพูดให้เป็น จะสร้างพลังให้คำพูดนั้นน่าเชื่อถือ เวลาคุณพูดจบประโยคสำคัญ หยุดเงียบสัก1 วินาที ปล่อยให้คำพูดนั้นจมเข้าไปในความคิดของผู้ฟัง ความเงียบหลังคำพูดดีๆ บางครั้งดังกว่าคำพูดเสียอีก
6. ยกตัวอย่างที่จับต้องได้ มนุษย์เชื่อสิ่งที่เห็นภาพได้มากกว่าสิ่งที่เป็นนามธรรม หากคุณอยากให้ใครเชื่อในไอเดียหรือความคิดของคุณ ให้เล่าเรื่องจริง เล่าเคส หรือยกตัวอย่างที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน จากคำว่า ถ้าคุณไม่ตั้งเป้าหมาย คุณจะล่องลอย ให้เปลี่ยนเป็น เหมือนคุณออกจากบ้านโดยไม่มีจุดหมาย แล้วขับรถไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็แค่เสียเวลาและค่าน้ำมัน เรื่องเล่าที่ดี ไม่ใช่เรื่องที่สนุก แต่คือเรื่องที่คนฟังแล้วรู้สึกว่า ใช่ 7. แสดงความอ่อนน้อมแบบมีพลัง จิตวิทยาสำคัญอย่างหนึ่งคือ การทำให้คนรู้สึกว่าเราไม่ได้พยายามเหนือกว่า แต่เราเท่ากัน คนที่พูดแบบนอบน้อม แต่มีน้ำเสียงและภาษากายมั่นคง จะถูกมองว่าเป็นคนที่มีทั้งพลังและวุฒิภาวะ ไม่ใช่คนอ่อนแอและไม่น่าเชื่อถือ การก้มหัวบ้างในเวลาที่เหมาะสมทำให้คุณยืนได้สูงขึ้นในสายตาคนฟัง 8. อย่าพูดเพื่อเอาชนะ แต่พูดเพื่อเข้าใจ เวลาคุณพยายามพูดเพื่อเอาชนะ แม้คุณจะพูดถูก คนก็ไม่ฟัง แต่ถ้าคุณพูดด้วยจิตใจที่อยากเข้าใจ แม้คุณยังไม่สมบูรณ์ คนก็จะฟัง เพราะในท้ายที่สุด คนไม่ได้เชื่อคุณจากเหตุผล แต่เขาเชื่อจากความรู้สึกที่คุณให้เขา 9. สะท้อนสิ่งที่เขาเชื่อ ก่อนชวนเขาเชื่อคุณ สมองของคนเราชอบสิ่งที่สอดคล้องกับความเชื่อเดิม ถ้าคุณเริ่มพูดด้วยการขัดแย้งกับสิ่งที่เขาเชื่อ สมองจะต่อต้าน แต่ถ้าคุณเริ่มจากการพูดในสิ่งที่เขาเชื่อบางส่วน แล้วค่อยต่อยอดไปยังสิ่งที่คุณอยากให้เขาเห็น เขาจะคล้อยตามได้ง่ายขึ้น ยกตัวอย่าง ผมเห็นด้วยนะ ว่าเราต้องประหยัด แต่ถ้าการประหยัดทำให้เสียโอกาสสร้างรายได้ ผมว่าเราควรคิดรอบด้านกว่านี้ 10. ใช้ชื่อเขาบ้างเป็นครั้งคราว จิตวิทยาเล็กๆ แต่ทรงพลัง เมื่อคุณพูดกับใคร แล้วเอ่ยชื่อเขาเบาๆตอนพูดเช่น คุณสมชายครับ ผมชื่นชมตรงจุดนี้มาก หรืออันนี้ผมเชื่อว่าแนนน่าจะทำได้ การได้ยินชื่อของตัวเองจะกระตุ้นสมองให้สนใจ และรู้สึกว่าคุณให้ความสำคัญ การเอ่ยชื่อไม่ต้องบ่อย แต่ใช้ในจังหวะที่เหมาะ มันทำให้คำพูดของคุณถูกจดจำมากขึ้น 11. อย่ากลัวคำว่าไม่รู้ คนที่น่าเชื่อถือที่สุด ไม่ใช่คนที่ตอบได้ทุกอย่าง แต่คือคนที่กล้าบอกว่ายังไม่รู้ แต่พร้อมจะเรียนรู้ เมื่อคุณพูดว่าตรงจุดนี้ผมยังไม่ชัวร์ขอเช็คอีกทีนะครับ มันไม่ได้ทำให้คุณดูอ่อนแอ แต่ทำให้คุณดูจริงใจ และมีวุฒิภาวะพอที่จะยอมรับความไม่สมบูรณ์ และคนเราจะเชื่อฟังคนที่เขาเชื่อว่าเชื่อได้มากกว่าคนที่ดูรู้ไปหมด 12. ทำให้เขารู้สึกว่าเขาคือคนสำคัญ นี่คือจิตวิทยาทรงพลังที่สุด ไม่ว่าคุณจะพูดอะไร ถ้าคุณทำให้เขารู้สึกว่าเขามีคุณค่า เขาจะฟังคุณด้วยหัวใจไม่ใช่แค่หู ยกเครดิตให้เขาในสิ่งที่เขาทำดี ให้คำชมเล็กๆ ที่จริงใจ ฟังเขาโดยไม่รีบขัด ขอบคุณเขาแม้เป็นเรื่องเล็กน้อย เมื่อเขารู้สึกว่าเขาสำคัญในสายตาคุณ เขาจะยอมเปิดใจให้คุณในแบบที่คุณไม่ต้องร้องขอเลย สรุป การทำให้คนเชื่อฟัง ไม่ใช่การใช้พลังหรืออำนาจ แต่คือการใช้ศิลปะของความเข้าใจ ใช้ความอ่อนโยนผสานความมั่นคง ใช้ความจริงใจผสานจิตวิทยา ใช้คำพูดเป็นสะพาน ไม่ใช่เป็นอาวุธ และถ้าคุณเข้าใจหลักจิตวิทยาทั้ง 12 ข้อนี้ คุณจะกลายเป็นคนที่ใครก็อยากฟัง ใครก็เคารพ ไม่ใช่เพราะคุณบังคับ แต่เพราะคุณชนะใจเขาโดยที่ไม่ต้องชนะเขาเลย
คนส่วนใหญ่กลัวการต่อรอง ไม่ใช่เพราะไม่รู้วิธี แต่เพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไร กลัวจะเสียมารยาท กลัวอีกฝ่ายจะไม่พอใจ กลัวถูกมองว่าโลภ กลัวพูดแล้วไม่ได้ผล แล้วจะขายหน้าหรือดูด้อย ทั้งที่ความจริงคือ ทุกอย่างในชีวิตต่อรองได้ ถ้าเรารู้จักต่อรองอย่างมีศิลปะ ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกจ้าง ฟรีแลนซ์ นักธุรกิจ หรือแม้แต่แม่บ้าน คุณมีสิทธิ์ต่อรองเพื่อสิ่งที่ดีกว่า และบทความนี้จะพาคุณไปรู้จักกับจิตวิทยาการกล้าต่อรองอย่างฉลาดและสง่างาม ไม่ใช่เพื่อเอาชนะอีกฝ่าย แต่เพื่อชนะใจตัวเอง และชนะเกมของชีวิต ตอนที่ 1 การต่อรองไม่ใช่เรื่องของการเถียง แต่คือศิลปะของความกล้า ต่อรองไม่ใช่การเอาชนะ แต่คือการแสดงคุณค่าของตัวเองให้คนอื่นเห็นอย่างชัดเจน เวลาคุณไม่กล้าต่อรอง แปลว่าคุณอาจไม่เห็นค่าตัวเองเท่าที่ควร คุณอาจคิดว่าขอแค่ได้ก็พอ หรือไม่กล้าเรียกราคา แต่เชื่อไหมว่า โลกให้คุณตามสิ่งที่คุณกล้าขอ ไม่ใช่ตามสิ่งที่คุณสมควรได้ เพราะฉะนั้นจิตวิทยาข้อแรกของการต่อรองให้ชนะคือ เชื่อในคุณค่าของตัวเองก่อน ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณไม่มีวันกล้าขอ และถ้าคุณไม่ขอ คุณไม่มีวันได้ ตอนที่ 2 ความกล้าเริ่มจากการเปลี่ยนวิธีคิด หลายคนคิดว่าการต่อรองคือการขอมากกว่าที่ควร แต่ความจริงคือการกำหนดขอบเขตที่เรารู้สึกยุติธรรมกับตัวเอง มันคือการบอกว่า นี่คือสิ่งที่เราควรได้จากสิ่งที่เราลงแรงและลงทุนจริง เปลี่ยนจาก ฉันจะขอไหวไหม เป็นนี่คือสิ่งที่ฉันสมควรได้รับหรือยัง เปลี่ยนจากจะพูดยังไงให้เขาไม่โกรธ เป็นจะพูดยังไงให้เขาเข้าใจว่า ฉันให้คุณค่าเขา แล้วก็ให้คุณค่าตัวเองด้วย คุณต่อรองได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นคนแข็งกร้าว แค่ใช้ความมั่นคงในจิตใจเป็นพื้นฐาน ไม่ต้องเสียงดัง แต่อย่าเสียงเบาในใจตัวเอง ตอนที่ 3 ศาสตร์ของคำพูดที่ทรงพลังเวลาเจรจา ต่อรองให้ได้ผลไม่ใช่พูดเยอะ แต่คือพูดให้ถูกจังหวะ พูดให้ถูกใจ และพูดให้ถูกจริต ต่อไปนี้คือ จิตวิทยาการใช้คำพูดระหว่างต่อรอง 1. พูดด้วยภาษาความร่วมมือไม่ใช่การต่อสู้ เปลี่ยนจาก ฉันต้องการแบบนี้ เป็น เราจะหาทางที่ทั้งสองฝ่ายพอใจได้ยังไงดีครับ 2. พูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง ไม่ใช่อ้อนวอน น้ำเสียงบอกตัวตนของคุณ ถ้าคุณไม่มั่นคง คนจะไม่รู้สึกว่าคุณมีอำนาจในคำพูด 3. เริ่มต้นด้วยความเข้าใจอีกฝ่ายก่อน ยิ่งคุณแสดงว่าคุณเข้าใจอีกฝ่ายก่อน เขาจะเปิดใจฟังเหตุผลของคุณมากขึ้น 4. อย่ารีบตอบกลับ เวลามีข้อเสนอที่ไม่เป็นธรรม อย่ารีบตอบว่า ตกลง ขอเวลาคิดหรือย้อนกลับไปถามว่า มีอะไรที่เราสามารถปรับให้แฟร์ทั้งสองฝ่ายได้ไหมครับ ตอนที่ 4 จิตวิทยาเล็กๆ ที่พลิกเกมการเจรจา 1. อย่ากลัวความเงียบ เงียบไม่ใช่เสียเปรียบ บางครั้งความเงียบหลังจากคุณเสนอสิ่งที่ต้องการ คือแรงกดดันทางอ้อมที่ทำให้อีกฝ่ายยอมพิจารณา 2. อย่าขอโทษในสิ่งที่ไม่ผิด คำว่า ขอโทษนะคะที่ต้องขอราคานี้ คือการลดคุณค่าตัวเองโดยไม่จำเป็น เปลี่ยนเป็น ราคานี้สะท้อนต้นทุนและคุณภาพที่เราพิถีพิถันครับ
3. อย่าเสนอราคาต่ำสุดตั้งแต่แรก เพราะคุณจะไม่มีพื้นที่ในการต่อรองเลย ให้เผื่อช่องไว้สำหรับการยืดหยุ่น และถ้าจะลดให้ลดพร้อมเงื่อนไข ไม่ใช่ลดฟรี 4. จงเตรียมแผนสำรองไว้ในใจเสมอ เพราะการต่อรองที่ดีที่สุด คือการกล้าถอยอย่างมีกลยุทธ์ ถ้าเขาไม่เห็นค่า คุณต้องกล้าถอย แล้วไปหาคนที่เห็น 5. แพ้ในจังหวะหนึ่ง อาจชนะในระยะยาว การต่อรองที่ชาญฉลาดไม่ได้ต้องชนะทุกครั้ง บางครั้งคุณอาจยอมถอยหนึ่งก้าวเพื่อชนะใจในระยะยาว เพราะสิ่งที่คุณต่อรองอาจไม่ใช่แค่เงินหรือเงื่อนไข แต่คือความสัมพันธ์ โอกาส และศรัทธาที่อีกฝ่ายมีต่อคุณ คนที่ต่อรองเก่งจริง ไม่ได้คิดแค่วันนี้ แต่เขาเห็นภาพรวมของชีวิตและความสัมพันธ์ 6. การฝึกใจให้กล้าในโลกที่คนไม่กล้าพูด ในสังคมที่ชอบบอกว่า อย่าพูดเยอะ เอาแค่นี้ก็ดีแล้ว คุณต้องยืนให้มั่นในคุณค่าของตัวเอง ต้องกล้าฝึกพูดความต้องการอย่างใจเย็น ต้องกล้าบอกขอบเขตโดยไม่รู้สึกผิด ต้องกล้าเชื่อว่า คุณมีสิทธิ์เลือก ไม่ใช่แค่รอให้เขาเลือกคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในบทบาทอะไร อย่าให้ใครมากำหนดคุณค่าชีวิตคุณ จากการต่อรองที่ไม่แฟร์ สรุป การต่อรองคือทักษะที่สำคัญพอๆกับการหาโอกาส เพราะถ้าหากคุณมีโอกาส แต่คุณไม่กล้าต่อรองเพื่อสิ่งที่เหมาะสม คุณจะไม่มีวันได้สิ่งที่คุณสมควรได้รับ จิตวิทยาของการต่อรองที่ดี ไม่ใช่การเป็นนักพูด แต่คือการเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง รู้ว่าควรพูดอะไร เมื่อไหร่ อย่างไร รู้จักฟัง และรู้จักเงียบ รู้จักเลือกความสง่างามมากกว่าการเร่งรัดให้ได้คำตอบทันที ต่อรองอย่างมีเกียรติ พูดอย่างมั่นใจ คิดอย่างมีกลยุทธ์ แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่ชนะ โดยไม่ต้องล้มใครเลย หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ และอยากฝึกทักษะเพิ่มเติมในชีวิตจริง อย่าลืมติดตามต่อในตอนต่อไป เพราะทุกครั้งที่คุณกล้าขอ กล้าพูด กล้าต่อรอง คุณกำลังประกาศให้โลกรู้ว่า คุณให้คุณค่ากับตัวเองมากแค่ไหน
ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้ให้แรงบันดาลใจ หรือทำให้คุณได้มองบางเรื่องในชีวิตต่างออกไป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์หรือแชร์ให้กับคนที่คุณรักได้ฟังด้วยนะครับ เพราะบางทีการเปลี่ยนมุมมองเพียงเล็กน้อย อาจเปลี่ยนชีวิตของใครสักคนได้เลยจริง ๆ ช่องของเราจะมีเนื้อหาดีๆ แบบนี้ทุกวัน ทั้งเรื่องการพัฒนาความคิด ความสุขภายใน และแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตอย่างมีสติ ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ และถ้าอยากแบ่งปันมุมมอง หรือเรื่องราวของคุณเอง สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย เรายินดีที่จะเติบโตไปพร้อม ๆ กันครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าจำไว้นะครับ ชีวิตจะเปลี่ยนเมื่อคุณเลือกที่จะเปลี่ยนมุมมอง ขอบคุณจากใจครับ